ค่ะขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Toyota Hilux Vigo ตัวสูงนะคะ ตัวแชมป์ Vn Turbo ปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ คันนี้ได้สีดำแล้วก็จัดลงแม็กใหม่สี่ล้อนะคะ รับกับตัวรถดำสวยดำดุเลย เดี๋ยวมาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ สภาพด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้าแชมป์สภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ ฝากระโปรงสีสวยค่ะ กระจกติดฟิล์มให้เรียบร้อย ไม่มีแตกร้าวนะคะ ภาษียาวๆเลยนะคะ เอ่อ เดือนธันวาค่ะ เจ็ดธันวาหกแปดนะคะ สภาพด้านข้างนะคะ คิ้วด้านข้างสวย แม็กใหม่นะคะ หล่อๆเลย ดอกยางยังเหลือๆนะคะ บันไดเสริมข้างอยู่ครบค่ะ มีสีสันรอบคันนะคะ เดี๋ยวดูด้านในฝั่งคนนั่งนะคะ ด้านหน้า แผงประตูสภาพดีนะคะ มีจอลำโพงดอกเล็กมานิดนึงตรงนี้นะคะ สภาพด้านด้านในนะคะ เบาะยังเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะ สภาพดีไม่มีฉีกขาดค่ะ เกียร์ธรรมดา five speed นะคะ ช่องเก็บคงเก็บของ เปิดใช้งานได้ปกติเลย เพดานด้านบนนะคะ สภาพดีมีรอยเจิมเล็กน้อยค่ะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เดิมๆโรงงานนะคะ แผงแอร์อยู่ครบ มีจอนะคะ แล้วก็มีตัว power เครื่องเสียงให้ด้านล่างด้วยนะคะ ช่องเก็บของเก็บของค่ะ นี่เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ซอกหลืบนะคะ ด้านข้างน็อตด้านข้างเดิมๆนะคะ อ่า ดูรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ ด้านบนค่ะ นี่ อาร์คเดิมๆนะคะ โรงงานรถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะ ที่นั่งตอนที่สองนะคะ แผงประตูสวยนะคะ ด้านในค่ะ เบาะผ้าสภาพดีนะคะ ด้านหลังไม่มีฉีกขาดนะคะ กว้างๆค่ะ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกนะคะ สภาพเชิดทรงเชสซีค่ะ ไม่มีผุนะคะ กระบะท้ายมีกันชนท้ายอยู่ครบนะคะ ไฟท้ายสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ อ่า อยู่ในสภาพดีค่ะ ใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะ น็อตด้านข้างค่ะ น็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะ วงกลมคมกริบนะคะ เดิมๆ มาดูสภาพช่วงล่างนะคะ แหนบได้เดิมๆโรงงานนะคะ ห้าแผ่นมียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะคะ อ่า ไปดูกันต่อค่ะ สีสันด้านข้างสวยงามนะคะ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ สภาพดีค่ะ กระจกไฟฟ้า เบาะสภาพดี คอนโซลสวยๆนะคะ ซอกหลืบนะคะ สติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะคะ ที่นั่งตอนที่สองค่ะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง โอเค ดูสภาพห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ฟังเสียงเครื่องเงียบๆเลยนะคะ ห้องเครื่องทำความสะอาดเรียบร้อยคลีนๆค่ะ เครื่องเบรกนะคะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะคะด้านข้าง ลวดลายเดิมสติ๊กเกอร์มอกนะคะฟังเสียงเงียบกริบ คานหน้าเดิมๆนะคะดอก L เลขหน้าคานนะคะ ดอก R ค่ะ ได้ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ไม่มีควันไม่มีไอนะคะ โอเคแผงกันความร้อนอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะโรงงาน ประมาณนี้นะคะ แชมป์ปีสิบสองค่ะ ตัวสูงสี่ประตู แม็กใหม่สี่ล้อ ทรงหล่อเลยนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ